สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อมากอตค่ะ พวกเราหลายคนสะสมของบางอย่าง เช่น ตุ๊กตาหมี ช้างของเล่น โปสเตอร์ลายเซ็น และอื่น ๆ โดยไม่ต้องคำนึงถึงอายุ วันนี้คุณจะเห็นคอลเลกชันที่ใหญ่ที่สุดที่รวมอยู่ในกินเนสบุ๊คไปชมกันเลยค่ะ คอลเลกชันตุ๊กตาหมีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นของแจ็คกี้ ไมลี่ ชาวอเมริกันวัย 68 ปี ย้อนกลับไปในปี 2000 เธอมีตุ๊กตาหมีเพียงตัวเดียว และตอนนี้มีทั้งหมด 8,026 ตัว เธอมักจะนำตุ๊กตาหมีกลับมาด้วยจากทุกทริปที่เธอไป แจ็คกี้เก็บของเล่นทั้งหมดไว้ในบ้านที่เรียกว่าเมืองตุ๊กตาหมี ซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมได้ คอลเลกชันของเธอกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากแฟนๆ และคนใจดีจากทั่วประเทศ ต่างส่งหมีให้เธออย่างต่อเนื่อง ทุกคนรู้จักแมวสีขาวน่ารักอย่าง Hello Kitty ใช่ไหม น่าแปลกใจที่คอลเลกชันใหญ่ที่สุดของ Hello Kitty ไม่ใช่ของเด็กผู้หญิง แต่เป็นของชายชาวญี่ปุ่นวัย 67 ปี มาซาโอะ กันจิ เขามีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคิตตี้ 5,169 ชิ้น และสะสมมานานกว่า 30 ปี เป็นทั้งของเล่น จานชาม ผ้าขนหนู เสื้อผ้า และอื่นๆอีกมากมาย เมื่อสิ่งของต่างๆเริ่มเต็มบ้านทั้งหลัง ชายคนนี้ก็สร้างบ้านสีชมพูสไตล์ Hello Kitty และเก็บของสะสมไว้ที่นั่น บ้านหลังนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำท้องถิ่นไปแล้ว เด็กผู้ชายทุกคนจะอิจฉาคอลเลกชันรถยนต์ของนักแข่งรถชาวเลบานอน นาบิล คาราม พิพิธภัณฑ์ของเขาซึ่งจัดในโกดังส่วนตัวในปี 2016 มีจำนวนรถของเล่น 37,777 รุ่น ทุกๆปี คอลเลกชันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และทำลายสถิติของตัวเองอีกครั้ง นาบิลเป็นเจ้าของคอลเลกชันไดโอรามาจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงการจัดแสดงที่ไม่ซ้ำกันถึง 577 ชิ้น ซึ่งแสดงถึงเรื่องราวในอาชีพการแข่งรถของเขาและอื่นๆอีกมากมาย เอริก เจสโคคา ชาวอเมริกัน เป็นเจ้าของที่ระลึกของเล่นของตัวละคร X-Men ที่มากที่สุด ซึ่งมีจำนวน 15,400 รายการ นี่คือนักสะสมตัวจริง ตอนแรกเขาอ่านและสะสมการ์ตูน ในปี 1999 เขาเริ่มสะสมรูปแกะสลักของที่ระลึก นาฬิกา และอื่นๆ ส่วนตัวละครโปรดของเขาคือวูล์ฟเวอรีน คอลเลกชันตุ๊กตาบาร์บี้ที่ใหญ่ที่สุดเป็นของเบตติน่า ดอฟแมน ชาวเยอรมัน เธอมีตุ๊กตามากกว่า 15,000 ตัว และเธอได้รับตุ๊กตาตัวแรกในปี 2509 แต่เริ่มสะสมอย่างจริงจังตั้งแต่อายุ 93 ปี ในคอลเลกชันของเธอมีตุ๊กตาบาร์บี้ในยุคต่างๆ และรุ่นต่างๆ เธอมีตุ๊กตาตัวแรกที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงยุค 60 และแบบล่าสุดเบตติน่ายังซ่อมแซมตุ๊กตา เปลี่ยนแขนขาที่หัก ย้อมสีและจัดทรงผม และทำให้ตุ๊กตามีสภาพสมบูรณ์ขึ้น ฉันคิดว่าบันทึกนี้คงเป็นที่ชื่นชอบสำหรับพนักงานของกินเนสบุ๊ค บริตตัน มาร์ติน โทวีได้รวบรวมคอลเลกชันหนังสือบันทึกสถิติกินเนสบุ๊คที่ใหญ่ที่สุด จนสร้างสถิติโลก2สถิติพร้อมกัน อันแรกคือการครอบครองหนังสือที่มีจำนวนมากที่สุด 353 เล่ม ซึ่งตีพิมพ์ในประเทศต่างๆ รวมทั้งฉบับพิมพ์ครั้งแรกที่หายากมาก อันดับที่ 2 คือ คอลเลกชันของที่ระลึกที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับสถิติโลกของกินเนสบุ๊ค 2,164 รายการ โทวี่ได้หนังสือเล่มแรกของเขาจากการชนะการแข่งขันในโรงเรียนตั้งแต่ยังเด็ก และเขาก็เริ่มสะสมตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ เดฟ ฮอฟแมน หลงใหลในตัววินนี่เดอะพูห์ซึ่งเธอตกหลุมรักเมื่ออายุได้2 ขวบ คอลเลกชันของเล่นและสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับตัวละครนี้ที่มีทั้งหมด 13,230 ชิ้น คอลเลกชันนี้มีพื้นที่ 4 ห้องในบ้าน แต่หญิงสาวไม่ได้วางแผนที่จะหยุดและต้องการเพิ่มจำนวนหมีพูห์ต่อไป เธอใช้เงินจำนวนมาก เพื่อซื้อของหายาก และทุกๆวัน เธอจะซื้อของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวินนี่เดอะพูห์คุณจะต้องตกตะลึงกับคอลเลกชันนี้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าแปลกตาที่สุด จอร์จ ฟรานสัน ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในการรวบรวมโคโพไลท์ซึ่งคืออุจจาระฟอสซิลเป็นเวลาหลายปี และถ้าคุณไม่เข้าใจคอลเลกชันอุจจาระฟอสซิลของเขา มี 1,277 ตัวอย่างที่ถูกระบุไว้ในหนังสือบันทึกของกินเนส ตอนนี้ชายคนนี้อายุ 38 ปี และเขารวบรวมของสะสมของเขามาครึ่งชีวิต ความภาคภูมิใจของคอลเลกชันนี้มีขนาด 2 กิโลกรัม ดูสิ มันยังคงรูปทรงและมีอายุหลายล้านปี อย่างไรก็ตาม สิ่งของเหล่านี้เป็นของแข็ง และโชคดีที่สิ่งของเหล่านี้ไม่มีกลิ่นมารบกวนผู้ชม คอลเลกชันของรองเท้าผ้าใบที่ใหญ่ที่สุดเป็นของจอร์ดี้ เกลเลอร์ และมีรายชื่ออยู่ในกินเนสบุ๊คในปี 2012 เขามีรองเท้าผ้าใบ 2,500 คู่ ซึ่งผลิตโดยไนกี้ทั้งหมด จอร์ดี้เริ่มซื้อและขายรองเท้าในปี 1999 บน eBay เขาถอนตัวไม่ขึ้น และเริ่มตามล่าหารองเท้าผ้าใบที่หายากที่สุด นั่นคือรองเท้าผ้าใบคนดัง และอื่นๆ รองเท้าส่วนใหญ่ไม่เคยถูกใส่ ชายคนนี้มีพิพิธภัณฑ์รองเท้าของตัวเอง ซึ่งเขาตัดสินใจปิดและขายคอลเลกชันส่วนใหญ่โดยราคาในปี 2555 อยู่ที่ 1.5 ล้านดอลลาร์ แบรด มาร์ติน ชอบ Nintendo ไม่ใช่แค่เกม เขารักตัวละครจากวิดีโอเกมเหล่านี้ ชาวอเมริกันแบรด มาร์ตินในวัย 8 ขวบ ได้หุ่นมาริโอชิ้นแรกจากพ่อแม่ของเขา และเป็นเวลา 23 ปีที่เขาสามารถรวบรวมของเล่นได้มากกว่า 8,000 ชิ้นในคอลเลกชันของเขา ตอนนี้เขามีของเล่นมาริโอที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเขายังมีหุ่นของเล่นของเกมอื่นๆ คุณสะสมอะไรบ้างไหมคะ ตอบมาได้ในความคิดเห็น โปรดกดชอบหากคุณชอบวิดีโอนี้ และนี่คือมาก๊อตค่ะ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา